ก่อน อืมก่อนประตูหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox ใน map Anime Dimension Simulator นะครับผมบางทีก็อาจจะลืม Simulator ไปบ้างก็ได้นะครับผมวันนี้จะมารีวิวเจ้าคิรัวโซดิกกันนะครับผม สำหรับการหาคิรัวนะครับผมแน่นอนด่านที่หนึ่ง แล้วก็ลง Nightmare นะครับผมคิดว่าทุกคนน่าจะได้เพราะว่า rate มันถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมถ้าเกิดเทียบกับด่านหลังๆแล้ว อ่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็ไปรีวิวเจ้ากรกันดีกว่านะไม่ใช่คิรัวเนาะก็แปลกใจนะครับที่ว่าเกมนี้เอาคิรัวเข้ามาแต่ไม่เอากรเข้ามาเนาะ โอเคครับผมเมื่อเข้ามาถึงกันแล้ววิ่งไปด้านหลังและอย่าลืมเปิด No Cooldown แน่นอนว่าสำหรับคิรัวเนี่ย No Cooldown แน่นอน ทำไมถึงพูดอย่างนี้เนี่ยเหรอครับอ๋อเดี๋ยวผมปิด No Cooldown ไว้แล้วกันสำหรับเจ้าคิรัวก็คือ skill หนึ่งนะครับ Thunder Prime แค่นี้เหรอ <laughs> ต้องต้องอ่าเดี๋ยวผมเปิด No Cooldown ไว้ก่อนและไอ้หนึ่งถึงสี่ผมเปิด No Cooldown ไว้แล้วกันเนาะ หนึ่งถึงสามดิเออนี่ ก็หมุนโดนสองตัวได้ โดนสามตัวไม่ได้โอเคถ้าไม่ใกล้ก็คือไม่โดนเนาะ ส่วน skill ที่สอง Lightning Rain ฝนสายฟ้าเหรอ อุ้ยดูเหมือนโดนหลายตัวได้อยู่นะนี่โดนได้ถึงสามนะแต่ว่าอาจจะต้องใกล้นิดนึงถ้าไกลก็โดนสองโอเค แถม skill สองเป็น iframe ด้วยนะเห็นไหมมันจะขึ้น invisible เนี่ย iframe ได้โอเค skill สามนะครับ Whirl Whirlwind กระโดด กระแทกพื้นนี่โดดเป็นหมูด้วย ใช่แล้วอ่ะเดี๋ยวเราปิด เดี๋ยวเราปิด no cooldown กันหน่อยเนาะ ที่เราต้องปิดนะครับเพราะว่า เจ้า skill สี่รู้สึกจะเป็นการทำให้ skill อื่นไม่มี cooldown นะครับแต่ว่าไม่รู้กี่วิเหมือนกันไม่ได้อ่าน อ่าเนี่ย skill มันรีใช่ไหมแล้วพอกดสองปุ๊บสองใช้ได้ใหม่กดสองปุ๊บสองใช้ได้ใหม่กดสองปุ๊บสองใช้ได้ใหม่ <laughs> ใช้ได้ใหม่อ่าใช้ได้ประมาณสี่ทีเนาะสามหรือสี่ทีเมื่อกี้ ไม่รู้เหมือนกัน โอเคสำหรับคิรัว skill ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปลองกับเพื่อนรักเราดีกว่าเนาะเจ้าคานิกิกัน โอเคครับเราก็คง concept เดิมมายืน act แล้วไอ้ไอ้นั่นมันกระโดดอะไรของมันนะเฮ้ยกระโดดขึ้นมาดิ ไม่รอแล้วกันนะครับผมไปลุยกับเพื่อนรักเราดีกว่า อ้าวด่านหายไปไหนอะอ๋อต้องกด create โอเคสร้างห้องส่วนตัวแล้วก็ไปลุยเลย โอเคครับเมื่อเข้ามาถึงก็ skill assist ที่ดีที่สุดนะครับผม <laughs> ดีที่สุดสำหรับด่านด่านแบบง่ายๆเนาะ นี่เน่ แล้วก็พวกเปิดมา กระทืบพื้นนี่เน่ <laughs> รู้สึกผลไม้ปีศาจจะช่วยเคลียร์ได้เยอะมากเลยนะ ยังไม่ต้องรีบใช้ จริงๆใช้ skill สี่ไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ อ่า skill สี่นี่เหมือนไอ้นี่ไหม เขา เขาเรียกอะไรนะ เนนโปเซนกะอะไรไหมที่ว่ามันทำให้ อ่า ร่างคิรัวแบบมีสายฟ้าหุ้มเมื่อกี้มันใช้แล้วจะ เห็นอยู่เนาะว่ามีสายฟ้าหุ้มรอบตัว โอเค มาถึงเพื่อนรักเราแล้ว ถ้ามาถึงเพื่อนรักเราเราก็วิ่งกด X ใส่เลย สวัสดีเพื่อน บายเพื่อน โอเค ไปกันต่อ เคลียร์เสร็จปุ๊บ อันนี้เดี๋ยวกลัวมันไม่โดนอ่ะ เดี๋ยวเหมือนคราวที่แล้วที่ว่าต้องวิ่งกลับมาเนาะ นี่แน่ เราก็กาโร่ช่วยเคลียร์ กัดช่วยเคลียร์ วิ่งมาด้านนี้ก่อนละกัน ไม่รู้ทำไม ไม่รู้ทำ ติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย ไม่ได้ ห้ามร้อง เสียงก็ไม่ได้อยู่นะ ว่าตัวเองเฉย โอเคครับ เฮ้ย ไม่ตายได้ไงเนี่ย เรา ไอ้นุ่ม รอดมาได้ไงเนี่ย เดินข้าทำอะไร นี่ มัน มันหมู่จริงปะเนี่ย skill หนึ่งเนี่ย แปลกๆนะ ไม่โดนเฉย โอเค กด Assist Skill ที่ดีที่สุด สำหรับเคลียร์ด่านง่ายๆ ชื่อ skill สองไป จริงๆ ตัวนี้ผมไม่ต้องเก็บ skill สี่ไว้เคลียร์กับบอสก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็นการรี cooldown ครับผม นี่แน่ เจอ missile ยิง ยิงชุดนึงไป ยิงชุดนึงไป ยิงดิ อ้าว หมดก่อน นี่แน่ โดนไป skill สอง สำหรับคิรัวถ้าเกิดใครจะเล่นมือใหม่นะ ก็กดสี่แล้วกดสองรัวๆก็ได้เนาะ เพราะว่า skill สองเป็น iframe ก็กันตายได้นะครับผม ใกล้ถึงบอสแล้ว อ่ะไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวลอง skill สามใส่แล้วกันว่าสามทีเดียวตายไหมอ่ะโลบนี่แน่ไม่โดน damage ด้วยเห็นไหม เป็น iframe ก็ดีอย่างนี้แหละ แต่ว่าบอสตีไม่เข้าคืออะไร อ้าวมันมี damage ด้วยเหรอ skill สี่ผมนึกว่าไม่มีนะ มันระเบิดใกล้ๆตัวเนี่ย โอเคสำหรับ คิรัวโซดิกก็รีวิวน่าจะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราออกไปคุยกันท้ายคลิปต่อนะครับ อ่า ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ก่อนไม่ใช่นี่มายืนในเงาหน่อยเพราะว่าเป็นนักฆ่าเนาะสำหรับตระกูลโซดิกก็เป็นตระกูลนักฆ่าอยู่แล้วก็แบบมายืนหลบเงาหน่อยจริงๆไม่ใช่นะคิรัวต่อให้ไม่ต้องหลบเงามันก็ฆ่าอยู่ดีเนาะโอเคสำหรับตัวคิรัวก็น่าจะประมาณนี้ครับผมก็คลิปสั้น Roblox ก็ประมาณนี้แหละ <laughs> รีวิวตัวละครง่ายๆก็สำหรับวันนี้น่าจะมีเท่านี้นะครับ ก็รอดูว่าคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรนะครับผมก็สำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า บายจ้า